หน่อยครับ
เพชรพญาไทแสงมงคลครับ
ครับวันนี้ชกพิกาด
ร้อยสามสอง
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
เกินจุดสอง
น้ำหนักนี้ได้คุมมากี่โล
ผมสามเกือบสี่
สามสี่โลนะ เราซ้อมอยู่ที่
แสงมงคล
ยังอยู่ที่เดิมว่าซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
ก็มีพวกพี่ๆในค่าย
ครับผมเก็บตัวมาก่อนหน้านี้กี่วันละ
ก็สองอาทิตย์
อ่า ก็ตั้งแต่หลังสงกรานต์ก็มาเร่งซ้อมเลย
ครับผม
แล้ววันนี้เราต้องเจอกับ
ปาฏิหาริย์นะ
เออ เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยไม่เคย
ก็ต่างศึกต่างสายเนาะ
ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาแล้วเป็นไงล่าสุดเขาดูดุดันไหม
ดูครับดู ครับ
วันนี้มาเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆฝีมือเหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรอีก
ก็ตามน้ำเลย
อ่าตามน้ำมีครบเครื่องทุกอย่างเนาะแต่เขามาสู้เข่าทำไง
ครับผม ก็สู้
ก็สู้เลยนะ วันนี้ไปไม่ยอมไม่ใช่ยอมไม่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 ยอมใช่ไหมพยายามไล่แขนสู้เนาะ
ครับ
แล้วล่าสุดเจอใครมา
เจออ่าเดือนนะ
เออ เป็นไง
ชนะ
ก็ชนะมานะครับอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่ยี่สิบเอ็ดครับ
อ่า เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษ
ปล่อยปล่อยกิโลแล้ว
หกสิบสาม
พื้นเพเราเป็นมวย
ก็ครบเครื่อง
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
สูงร้อยเจ็ดสิบสี่มา
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็ร้อย
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝาก FC เชียร์เต็มที่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับหน่อยครับ
สวัสดีครับผมปฏิหารย์พลบุญครับผม
วันนี้ชกพิกัด
ร้อยสามสิบสองครับ
บากีมาสอบเป็นไงครั้งแรก
เกินจุดสี่ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
คุมประมาณสองสามโลครับผม
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
พอรักบุญครับ
เก็บตัวพวกซ้อมได้มีใครบ้าง
มีปืนใหญ่คุณสยามฟังต่อครับผม
ครับซ้อมมากี่วันรวมๆละ
ประมาณสองสามอาทิตย์ได้ครับ
อ่าเพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งน็อกมาเนาะน็อกใครมา
ครับผม ไก่ป่าครับผม
ไก่ป่า เบื่อหรือยัง
ก็เบื่อแล้วครับ
เจอกันบ่อยเบื่อแล้วเนาะแล้ววันนี้เราข้ามฝั่งมาเลยเจอใครครับ
ครับผม ครับ เจอเพชรพญาไทครับผม
เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับผม
ก็เป็นไงได้ดูเทปดูฟอร์มมาหรือยัง
ก็ดูมาบ้างครับ
เป็นไงครับ เขามีอะไรบ้าง
เขาก็มวยยาวครับมวยเข่าเหมือนกันครับผม
อืม อ่ะก็วงนอกเหมือนกัน
ครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอแก้เกมเอาครับผม
นะครับเราไม่ได้ชกกลางวันนานหรือยังเนี่ย
ก็นานแล้วครับ
หลายปีแล้ววะ
ก็หลายปีแล้วครับสามปีได้ครับ
เออแต่น้ำหนักนี้ก็คุมไม่เยอะ
ครับผม
ก็ไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับ แล้วเราชนะเพิ่งกลับมาแจ้งเกิดเลยเป็นไงความมั่นใจ
ใช่ครับ ก็กลับมาความมั่นใจครับผม
ดีขึ้นนะ
ครับผม
กล้าออกกล้าแลกเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้จะเดินหรือว่าจะชิงจังหวะฝีมือดี
ก็รอดูเอาครับผม
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ดู อายุปีนี้ยี่สิบสามครับ
คนจังหวัด
อุบลครับผม
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ประมาณหกสิบสามครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับผม
ถนัดซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
เราสูงร้อย
เจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยมาเป็นร้อยนะ
ประมาณนั้นครับ
อ่าฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ